สวัสดีวันแม่แห่งชาติครับทุกๆคน มาดูวิถีชุมชนคนห้วยขวางเลี้ยงโรงทานเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเชิญทุกๆคนนะครับมาร่วมงานด้วยกันครับ
สวัสดีครับ มาร่วมงานโรงทานอันนี้ทำมากี่ปีแล้วครับ
อ๋อเพิ่งทำปีแรก
วันนี้มีอะไรเนี่ยมีอะไรมาเลี้ยงบ้างแม่ค้า
พี่อ้อบอกเร็ว วันนี้นะคะ
อ่า อ่า
นะคะวันนี้มีเอ่อข้าวหมูกระเทียมค่ะ แล้วก็จะมีในส่วนของก๋วยเตี๋ยวหลอดค่ะ
อ่า
แล้วก็ขนมหวานด้วยค่ะ
อ่า
อันนี้ก็คือเป็นการที่แบบกระจายรายได้พอดีว่าของเราอ่ะเป็นแฟลตนะคะ
ครับ
ดังนั้นนะคะเราก็เลยแบบกระจายรายได้อะค่ะ ของของเอ่อในการที่เราร่วมทุนมาอะไรเงี้ยค่ะก็คือกระจายรายได้ให้กับคนในแฟลตอะไรเงี้ยค่ะ เพื่อให้คนในแฟลตได้ได้ตรงนี้ด้วย
อ๋อ อ๋อครับ
ใช่ค่ะ ก็คือกองละแบบแบบว่ากองละพันกองละพันอย่างเงี้ยค่ะ
มีผู้คนทั่วไปมา มาเที่ยวแล้วมาทานได้เลยก็
ก็มาได้เลยค่ะ เพราะว่านี้ก็เหมือน
ไม่ได้เลือกว่าใครเป็นใครมา
เป็น อ๋อไม่ไม่ได้เลือกค่ะสามารถทานได้เลยค่ะ
อะไรครับ
ทานได้ทุกร้านด้วยค่ะ
อ๋อครับขอบคุณมากครับที่ให้ข้อมูลครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับให้ดูบรรยากาศนะครับการเลี้ยงโรงทาน เจ๊ครับสวัสดีครับขออนุญาตนะครับเอาวันนี้เอาลงทานลงทานเอาอะไรมาเลี้ยงบ้างครับวันนี้
ข้าว
เป็นข้าวกล่อง
ค่ะข้าวกล่องข้าวหมูกับข้าวเทียมกับข้าวไก่กระเทียม
อ่า สามารถใครมาเที่ยวก็ รับไปได้เลย
ตอนตอนเปิดโรงทานตอนตอนสิบโมงค่ะ
ครับสำหรับวันแม่ อ่า
สิบโมง
เอาอันนี้มีพิธีอะไรไหมครับเนี่ยมีพิธีอะไรไหมเริ่มพิธี
ก็มียังยังพิธียังไม่เริ่มครับ
อ๋อ
แต่ตอนนี้เตรียมการอยู่ครับเตรียมการ
อ๋อ ครับเริ่มพิธี
ครับ
ถวายพระพรเสร็จเลี้ยงพระเสร็จ
ใช่
อ๋อแจกเลยใครมาก็รับไป
แล้วก็ อ่าแล้วก็เอ่อผู้บริโภคหรือว่าเอ่อประชาชนทั่วไปอ่าพอเราจัดงานเสร็จเพราะว่าทางคณะกรรมการตลาดป้าตลาดสดแล้วก็ชุมชน
ครับ
แล้วก็อ่าผู้นำชุมชนต่างๆครับ แล้วก็ก็เริ่มพิธี
แล้วเริ่มพิธี
ไออ่าใช่พอเริ่มพิธีนะครับทางการเคหะเขาก็จะดำเนินการ
ครับ
ครับตามขั้นตอน
ตามขั้นตอน
ครับพอเสร็จพิธีเสร็จก็เนี่ย
ทุกๆปีไหมครับเนี่ย
ทำทุกๆปีครับ
อ๋อทุกปี
แต่ไม่ได้ทำมาก็หลายปีแล้ว
หลายปีนี่เขาสร้าง
ครับ อันนี้ก็โดมนี้ก็
สร้างโดมใหม่
ได้โครงการมานะครับ แล้วก็
อ๋อ
พัฒนาให้กับ สนามกีฬาห้วยขวางของเรา
ครับ
ได้ดำเนินการ ในการที่ว่าฝนจะตกหรือว่าอะไรกิจกรรมนี้มันจะช่วยได้เยอะ
ครับ
ครับช่วย
อ๋อ
ด้านชุมชนได้เยอะ
ครับ
ไม่ว่าจะกิจกรรมอะไร
อ๋อสะดวกสบายเนาะ
มีจะ สะดวกสบายขึ้นมากกว่าแต่ก่อนแล้วก่อนมันจะเละหน่อย
ครับ อ๋อ เป็นการเป็น เป็นการสืบสานประเพณีมีมีอ่ากิจกรรมอะไรก็ที่นี่เลยอันนี้เขตดินดินแดงใช่ไหม
ตลอดครับ ทุกอย่าง ตรงนี้ห้วยฝางครับ
ห้วยขวาง
ครับ ตรงนี้ห้วยฝางชุมชนห้วยฝาง
อ่า ครับ
เออห้วยฝางเนี่ยจริงๆแล้วเขาก็จะจัดทุกปีไม่ว่า ประเพณีเดือนสิบ
ครับ
อ่าสงกรานต์วันพ่อวันแม่
อืม
นะครับ ก็ กิจกรรมต่างๆนะครับไม่ว่าจะด้านใดก็แล้วแต่ครับหรือว่าทางงานด้านการเคหะที่ดูแลอยู่
อ๋อ ครับ
ในส่วนนี้แล้วก็ ทางผู้หลักผู้ใหญ่นะครับเขาก็จะมีกิจกรรมตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็นวันสำคัญแต่ละอย่างนะครับแล้วก็วันนี้ก็เนี้ย
ครับ
ก็ร่วมกัน
ครับ
ทั้งหมด ครับตลาดสดตลาดผ้าชุมชน้นะครับประธานชุมชนแล้วก็การเคหะ
โอ ครับ
นะครับแล้วก็หน่วยงานต่างๆนะครับก็มาร่วมกัน
อืม โอ้ดีมากเลย
ครับ
ร่วมด้วยสามัคคีร่วมด้วยช่วยกัน
ครับผมฮะ
ครับเป็นพระราชกุศลให้กับ
ครับ
พระราชินี
ครับทุกปีครับทุกปีครับทำครับ
สมเด็จพระนางเจ้าครับ อ๋อขอบคุณครับ
พระบรมราชินีนาถครับผม
ครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
วันนี้แจกอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยว จาน
อ๋อสวัสดีครับ วันนี้มาร่วมเลี้ยงโรงทานผมมาไม่เคยมาอะไรเพิ่ง มาเห็นก็อ๋อเป็นครั้งแรก
อ๋อนี่
เอามากันทุกปีใช่ไหม
มาทุกปีค่ะ
เออทุกปีครับ
ทุกปีโรงทานเรายังมาทุกปี
อ่า
ของเราร้านติ๋มติม
อ๋อวันนี้มีอะไร
อ๋อวันนี้มีข้าวเหนียวหมูทอดมาเลี้ยงค่ะข้าวเหนียวหมูทอดแล้ววันนี้จะใส่บาตรซุปเปอร์ใส่บาตรค่ะซุปเปอร์มาใส่
แม่ครัว อ๋อ ครับ อืม ครับ ขอบคุณครับ อ๋ออันนี้แสดงว่ายกร้านมาเลย อ๋อยกร้านมาเลย อ่าพ่อครัวสวัสดีครับ โอ้วันนี้วันนี้ยกร้านมาเลยเหรอ
เอาไหม
โอ้ยังยังยังเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายคลิปก่อนเหรออ๋อได้ได้ได้ครับเดี๋ยวลองชิมดูอันนี้เป็นร้าน
กินให้ให้ลองชิมดู
เป็นเป็นร้านข้าวมันไก่ข้าวมันไก่เหรอ
จ่าครับ
อ๋อ สี่จ่า
ห้วยขวางห้วยขวาง
อ๋อห้วยขวางเรานี่เอง
ห้วยขวางครับผม
ครับ วันนี้เสียสละสักวันหนึ่ง
ใช่ครับจ่าแป๊ะจ่าแป๊ะครับ
ครับ
จ่าแป๊ะสี่จ่า
แจกทุกปี
ครับผมครับผม
โอ้ครับ
แปดสี่ครับผม
ฮะ ไงก็ขอให้เฮงๆนะครับขอให้เฮงๆครับสวัสดีครับ ครับ
เดี๋ยวไอ้ที่แปดเก้านะคะ
ที่ร้านเหรอ
อ่าแปดเก้าลำกระบองเสื้อเหลือง
อ่ะแฟด เสื้อเหลือง
อนุรักษ์เพลงเก่าลำกระบองเสื้อเหลืองกลางสนามไหมคะเอา
เอาตรง อ๋อครับชมรมสวัสดีครับทุกคนครับที่นั่งอยู่เนี่ย
อ๋อค่ะ
ป้าพี่ๆเอาวันนี้มีอะไรมามาเลี้ยง
วันนี้
ลงทาน
แจกข้าวโพดค่ะ
อ๋อข้าวโพดปกติก็เป็นแม่ค้าหรือไหม
ไม่เป็น
อ๋อแล้วตั้งใจมาเลยวันนี้
ค่ะของคนอื่นก็แหละมาเจอแจกเขา
อ๋อเพื่อเป็นถวายพระราชกุศลเนาะ
ใช่ค่ะใช่
ครับครับร่วมกัน สวัสดีครับทุกๆคน ครับโอ้วันนี้ทุกร้านมาทั้งร้านเลย โอ้เป็น
ทั้งร้านมีแค่นี้แหละครับ
เอาทั้งร้านมีแค่นี้เหรอ อ๋อร่วมด้วยช่วยกันลงทานให้กับพี่น้องประชาชนใครมาก็ได้กินเลย นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอรอต้องรอรอรอเวลา
รอรอเวลาก่อน
รอเวลาเขาเปิดจองร้อยไม้
นะ ครับ
พี่แหม่มเอาอะไรมา
เอาไม้แกไปร้อยกูคิดไม่ได้
อ๋อ
ซึ่งส่วนใหญ่เราทำมาแล้ว
ร่วมลงทานใช่ไหมครับ ครับอ๋อดีมากเลย
ขอบคุณนะสำนักงานเขตมานะฮะ เมื่อกี้โทรไปหาท่านผู้อำนวยการ
สวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับ
อ๋อผมจำไม่ได้ไปที่ร้านตนหาเสียงเนาะ <laughs> ขอบคุณมากเลยวันนี้ท่านสสเอา นำ
ทางน้องมาบริการตัดผม
อ๋อบริการตัดผมโอ้ดี
ใช้บริการนะครับ
ตัดฟรีเลย
ตัดฟรีตัดดีด้วยครับ
ตัดดีด้วยเข้าคิวตัด
สู้ๆนะคะพักนะคะ
ครับสนับสนุน
กำลังใจนะครับ
เอาใจช่วยมาตลอด
ครับสู้เต็มที่นะครับขอบคุณครับ
ครับ
วันแม่แห่งชาติ ครับวันนี้ก็มีช่างโดยท่านสส นะครับได้นำช่างตัดผมสสเขตหกพญาไทดินแดง ก็ได้ นำช่างตัดผมนะครับมาให้บริการกับพี่น้องประชาชน นะครับร่วมกันมาตัดผมตัดฟรีนะครับไม่ต้องเสียตังค์เจ้าทรงไหนบอกได้เลย ได้ทุกทรงใช่ไหมครับช่าง
ใช่ครับผม
ได้ทุกทรงเลย วันนี้มามาร่วมการตัดผมฟรีนะครับเพื่อเป็นพระราชถวายเป็นพระราชกุศล
ครับ
ครับช่างมาเยอะไหม
ประมาณสิบกว่าท่านครับ
โอ้ตอนนี้ก็ทยอยมาเรื่อยๆเดี๋ยวผมรอคิวอ๋อมีมีช่างสุภาพสตรีด้วย โอ้อยากจะตัดกับสุภาพสตรีเนี่ย
ได้เลยค่ะ
อาหารมีขนมมีน้ำนะครับมี อีกหลายๆอย่างนะครับมาร่วมแรงร่วมใจกันนะครับครับ เพราะว่าป้ายเราเตรียมมาประมาณนี้นะครับแล้วก็ ในระยะเวลากระชั้นชิดนะมีเพิ่งทราบหรือว่าเพิ่งได้รับการประสานงานกันไป นะเดี๋ยวในช่วงนี้ก็ รอนะครับพระภิกษุสงฆ์
ภควันตังอภิวาเทมิ สวาขาโตภควตาธัมโม
ครับหลังจากเสร็จพิธีทางสงฆ์ก็มีการแสดงของน้องๆนะครับ ที่โรงเรียนนะครับ มาร่วมแสดงถวายพระพร หลังจากนั้นนะครับก็ประธานก็ได้กล่าวและได้เปิดพิธีการเลี้ยงโรงทาน พี่น้องประชาชนทุกๆคนนะครับในย่านห้วยขวางและ เขตดินแดงก็ได้มาร่วม รับอาหารจากโรงทานกันเยอะแยะเลยทีเดียวครับ อ๋อลืมบอกไปครับที่พื้นที่นี้เป็นพื้นที่กรุงเทพพระมหานคร
ประชาชนชาวเคหะชุมชนห้วยขวางทุกท่านนะคะ วันนี้ก็ต้องขอ
นะครับ เป็นเขต
ขอบพระคุณนะคะที่ให้เกียรติมาเป็นประธานนะคะ
ห้วยขวางเขตดินแดงร่วมกัน
ในวันแม่แห่งชาตินะคะ ในการเปิดโรงทานแล้วก็ขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่ นำ
ขอบคุณทุกๆคนนะครับที่ติดตาม ช่องของโกแวะกินเที่ยวท้ายนี้ก็ฝากด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องด้วยนะครับช่องชื่อว่าโกแวะกินเที่ยว ขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอน้ำปังหน่อย ขอได้ข้าวโพดอันนึงได้ไหม ข้าวโพดเอาข้าวโพดอยากกินข้าวโพด
ขอน้ำสักขวดนะครับ
ได้ได้เลย น้ำได้เลยจ้ะ
เดี๋ยวขอสักหน่อยสิ
ได้ค่ะ
ครับ <laughs> ไหน ห้ามไว้ไม่ไหว
หน่วยพอหน่วยนะหน่วย แปดยี่สี่